แล้วมารอดูกันว่ากรรมใครมันจะหนักกว่ากัน ข้อความท้ายแคปชั่นของปูมัณฑนาหลังจากได้รับหมายศาลจากหนุ่มกรรชัย และทนายแก้ว ลั่นอย่าชิงถอนฟ้องก่อนล่ะ เรียกว่ายังคงไม่จบกับกรณีดราม่าระหว่างพิธีกรชื่อดัง คุณหนุ่มกรรชัยและนักแสดงสาวปูมัณฑนา โดยล่าสุด 2 พฤศจิกายน 2568 ที่ผ่านมา ด้านคุณปูมัณฑนาได้ออกมาเผยภาพผ่านไอจีพร้อมระบุแคปชั่นว่า วันนี้ได้รับหมายจากนายกรรชัยหรือภูดิตกำเนิดพลอย และนายมนชัยจงไกรรัตนกุลทนายแก้วแล้วนะ อย่ารีบไปชิงถอนฟ้องเหมือนคดีของน้องเบียร์เดอะไวท์อีกล่ะ สู้กันไปยาวๆ ถ้าศาลท่านยกฟ้องสักกรรม ดิฉันฟ้องกลับแน่นอน แล้วมารอดูกันว่ากรรมใครมันจะหนักกว่ากัน นั่นคือข้อความจากคุณปูมัณฑนาหลังล่าสุดเจ้าตัว ได้รับหมายศาลจากหนุ่มกรรชัยและทนายแก้ว